โอ้โหสวยว่ะแล้วทางยาวมากเลยน้ำมันรถเราพอใช่ป่ะ
โอ้โห ว่าถึงฮานอยนู่นมาเนี่ย คือทางมันยาวมากอ่ะ
ให้ดูฝั่งนี้บ้างให้ดูวิวให้ดูวิว
ดูวิวฝั่งนี้ทั้ง เสียวนะ
เราจะไม่พาลงไปดูแบบใกล้ชิดนะ
ไม่ นี่นะมันมีบ่อน้ำด้วยเห็นไหมฮะ
เห็นทางหน้าไหม
ดูวิวด้านหลังครับ โอ้ยเป็นหนึ่ง
โอ้ ยอมก๋อยอมก๋อย ดีนะเรามี skill กับอมก๋อย
โอ้ดูข้างหน้าครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล รถทางไปแน่ โอ้โหตรงนี้สวยมากเลยครับ
ต้นข้าวต้นข้าว
ฮะ
ต้นข้าวมันเพิ่งจะขึ้น
โอ้ยรู้ว่ามาตรงนี้ไม่ต้องเสีย
เออ
เข้าไปแค่นั้นเนาะ
ไม่ไปหมู่บ้านแมวแมวหรอกอ้าวร้องแล้ว
อ๋อ ไม่มีหนมมาให้
มีนี่ไงหนมในกระป๋องนี่ไง
ไหน
นี่ไง
ฮัลโหลมากินนมเร็ว มาเร็วกินนมกันเร็ว นมให้น้องมา มา มาเร็ว อ้าว สวัสดีครับขอบคุณครับ thank you เดี๋ยวร้องเงียบเลย พี่ให้ thank you โอเค ว้าวหล่นไปแล้ว
ให้น้องหน่อยให้น้องหน่อยให้น้อง
อ่ะนี่
ให้ยายหน่อยให้ยาย
ครับ
ย่อมไปแก่เอา
ดูครับด้านหน้าก็จะเห็นนาขั้นบันไดนะเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูแบตก็จะหมดแล้วล่ะเหลืออีกขีดนึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะไปเที่ยวที่แคทแคทนะครับ
มานี่ดิ
แนะนำว่าให้เช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่ลงมาทางด้านทางที่เราจะลงไปเหล่ากายครับ นะครับก็จะมีขี่มาประมาณสัก 3-4 กิโลครับจะมีทางลงมาเลี้ยวขวา ลงมาครับ เลี้ยวขวาลงมาแล้วก็จะมีเส้นทางลัดเลาะไปตามภูเขาอย่างนี้ครับก็จะมีนาขั้นบันไดนั่นแหละ สวยมาก ไป คืออยากจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยไปเสียทำไมไม่รู้140,000ไปที่เที่ยวก็ไม่มีที่จอดรถก็ไม่มีครับเซ็งชิบหายเลย มาตรงนี้ดีกว่าครับไม่ต้องเสียตังค์ ได้ดูวิวแบบ360องศาจริงๆอ่ะ
ไม่แล้วเราไปต่อได้ใช่ไหม
ไปต่อได้แต่ว่าพักรถให้เขาก่อน กลัวรถเขาพัง
คือเราเข็นขึ้นเขากันตัวไม่ไหว
เนี่ยเช่าเขามาวันละ160ถ้าเครื่องพังลูกสูบติด กูก็ต้องเสีย 3,000 แล้วทีนี้ <laughs> ไม่เอาแล้วงานงอก เดี๋ยวไม่มีตังค์กลับบ้านซวยอีก ยิ่งเราไม่ได้นั่งเครื่องมานะคือเรานั่งรถเมล์มานะเนี่ยจากบ้านจากกรุงเทพลาว แล้วก็ถึง Vietnam ก็วันนี้ก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จนะครับในการเปิดโลกทัศน์ในการท่องเที่ยวนะครับโดย
เรา
ไม่ต้องใช้มอเตอร์ไซค์แต่ว่า เราได้ นั่งรถประจำทางมาเรื่อยๆเราได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเห็นวิถีชีวิตเห็นบ้านเมือง เห็นการเดินทางเห็นความช่วยเหลือความสามัคคีที่คนอื่นเขามีให้เราอะครับ
ระวังรถ
ที่ คืออยากให้เพื่อนมาสัมผัสนะครับก็ลองดูใครอยากจะเฮลบัสลองมาดูว่าการนั่งรถบัสจาก ไทยลาวมา Vietnam เนี่ยมันก็สนุกดีครับแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ติดตาม รับชมการเดินทางต่อจากนี้ไปก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไง จะไปไหน
ไก่น่ากินมาก
อะไรยังไงนะ
คือไก่แบบ อยากจะให้ดูตัวไก่ เออน่ากินมากเลยอ่ะ
ไก่ตัวเบ้อเร่อเลย ตอนนี้นั่งพักก่อน เดี๋ยวรอรถมันเย็นเดี๋ยวไปต่อครับ
หาวิธีเก็บลูกท้อดิ
เขาจะยิงเราหรือเปล่าเนี่ย
นี่นี่นี่ต้นท้อลูกเต็มเลย
ลูกท้อตาลิงถืออะไรวะ ลูกท้อ ตาลิงถือลูกท้อ ลูกท้อสดๆครับถ้าเป็นบ้านเราเขาก็จะเอาไปเชื่อม
เอาเนื้อต้นเนี้ยพี่นายต้นเนี้ยสุกแล้ว
ถ้าเป็นบ้านเราเขาก็เอาไปเชื่อมครับแต่ว่าที่นี่เขาก็จะกินทานสดกัน ก็จะมีวางขายที่ตลาด เดี๋ยวก็จะถ้าผ่านไปก็เดี๋ยวลองแวะซื้อสัก 30,000 ดอง 30,000 ดงนะครับ ประมาณ 30-40 บาท ก็ไม่ต้องซื้อเยอะเราซื้อพอชิมพอครับ
แล้วตอนนี้
เดี๋ยวนั่งพัก เดี๋ยวไปต่อ <coughs> ขอกินน้ำหน่อย
เราไปต่อได้ยัง
ฮะ
เราไปต่อได้ยัง
ไปต่อได้ละไป จาก Sapa นิดนึงครับก็จะเป็นตลาดนี่ไงมีลูกท้อ
อ๋อ นี่ไง
จอดรถก่อน
อ่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามา ดูนี่ก่อน ก็ตรงจุดนี้เป็นที่ขายของริมทางนะครับระหว่างเส้นทางเมืองเหล่ากายเหล่ากายอยู่ทางนี้ครับถ้าตรงขึ้นไปนี้ก็จะขึ้นไป Sapa นะครับอันนี้เขาก็จะมีของขายนะครับอันนี้ก็จะเป็นมันคือหัวไชเท้าแดงครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ มันก็แปลกดีครับที่แรกนึกว่าแครอทครับ นี่ครับ
สาลี่ไงพี่นาย
ก็มีพวกยอด อันนี้ยอดฟักนะแล้วก็เป็นผักกาดครับ มีพริกขายอันนี้สาลี่ป่ะ
สาลี่
นี่สาลี่ของแท้ป่ะธรรมชาติป่ะ
ธรรมชาติ ยังเป็นรูอยู่
ดูครับเหมือนว่าเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ
ไปแล้วสองค่ะ
สองเอาตังค์กับพี่ก้อยจ่ายไป มีป่ะ
เอาเขาเอา
แล้วก็ ให้เขาเลือกใส่อันนี้ลูกท้อเหรออันนี้ลูกท้อสดครับถ้าเป็นบ้านเราก็จะเอาไปดองกันนะแต่ว่าที่นี่เขา รับประทานสดกันก็จะกรอบๆหวานๆนะครับ เป็นไง รสชาติ ก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่กับหมวกกันน็อกที่ไม่มี แว่นนะครับคือมันเป็นหมวกกันน็อกที่ ผมคิดว่ามันไม่ได้ป้องกันอะไรเราเลยนะครับ นอกจากป้องกันน้ำค้าง ป้องกันหมอกอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราก็จะขี่รถขึ้นไป Sapa อีก 12 กิโลครับจากที่เราขี่รถกันมานะครับ ก็ด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็นวิว ที่เขากำลังสร้างถนนนะครับ ถนนที่นี่ก็ถือว่า เป็นถนนที่ไม่ค่อยดีนะครับที่ Sapa นี่ พังเยอะ ทางค่อนข้างที่จะพังนะครับนี่ครับตอนนี้เมือง Sapa ก็มืดไปด้วย หมอกครับ อากาศลดลงฮวบเลยทีเดียว เวียนแล้วเวียนแล้วเวียนแล้ว ให้กูไปก่อน ให้ค่อยไปก่อนค่อยไปก่อน ตรงไปใช่ป่ะ แล้วก็เลี้ยวขวา โอ้กิ๊กกิ๊กกักกัก เลี้ยวนี้เลยใช่ไหม ได้เลย เออจริงป่ะ คนขับรอก้อยบอก เอ้ยนี่ร้านผัดไทยวะเนี่ย ก็กลับห้องพักไปหาอะไรกินดีกว่าครับ มืดแล้วเดี๋ยวเอารถไปคืนคุณป้าก่อน
โรงเรียนเราก็ไปออกทางโน้น
ออกทางนู้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูที่ค่ะ
โอ้โหเต็มไปด้วยหมอกเลยครับ คือตอน2 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยยังแดดร้อนๆอยู่เลย ถัดมาไม่ถึง5 นาทีครับหมอกก็ลงอย่างเงี้ยแหละ จะบีบกันทำไม คือจะบอกว่าการบีบแตรที่ Vietnam เนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของคนที่นี่เลยนะครับ คือมือเขาเตรียมพร้อมที่จะบีบแตรตลอดเวลา
ไอ้ว่าอยู่
บางทีรถ
แต่
คือไฟเลี้ยวเสียนี่ไม่เท่าไหร่ครับแต่ผมแตรเสียเนี่ย ลำบากเลย คือบางคันนะที่ผมเห็นน่ะ คือเขาจอดอยู่เฉยๆนะครับคำว่าจอดอยู่เฉยๆนี่คือ ไม่มีอะไรมาตัดหน้ามึงเลยแล้วมึงบีบทำไมมึงบีบทำไมมึงบอกกูหน่อยแค่มึงจอดอยู่เฉยๆอ่ะ โอ้โห
ป้า ป้าคนนี้เนี่ย เขาอยู่คนเดียว
เอ
แต่เฉย
อแล้วแกขับอยู่คนเดียวแกบีบแตรใส่ใครไม่รู้
ถนนก็โล่ง
มานี่มานี่มานี่ นี่อีทางเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวก็บีบแล้ว เนี่ยเห็นไหม
ตาม
เห็นไหม ดูดิ คือเขาเห็นแล้วจะบีบทำไม
แต่เราก็คิดว่ามันจะเป็นนะคือคนเดินเขาไม่ได้สนใจ
ใช่ เขาไม่ได้สนใจเลย
เพราะอย่างตอนที่เรามากันเมื่อคืนอะแล้วรถเนี่ยรถแบบรถไฟฟ้า
อ่า
เขาไม่ติดใจแต่เรานี่มาเขาบอกแขกเรา
เออ
แต่บางคนว่ามันติดตรงนี้
วันสุดท้ายของการเดินทางครับก็เย็นนี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยอร่อยที่ Sapa นี่กินกันก่อนนะครับ เดี๋ยวแผนการเดินทางของเราพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านครับ แต่ว่าเราต้องนั่งรถบัสนะครับจาก Sapa ไปที่สถานีหมีดิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต่อรถเมล์จากหมีดิ่งไปที่สถานี หนำนึก
นึกหนำ
นึกหงำ <laughs> เรียกชื่อผิดไปสถานีนึกหงำอีกทีนึงนะครับเพราะว่าจุดที่เขาขายตั๋วก็คืออยู่ที่นึกหนำนะครับมีตั๋วเวียงจันทร์ ไป มีตั๋วฮานอยไปเวียงจันทร์ครับคือตอนนี้บรรยากาศที่เมือง Sapa นี่ มีแต่หมอกครับมองอะไรไม่ค่อยเห็นหรอก
ดูคนขายของร้านด้วย
ฮะ
คนขายของร้านหล่อ
นี่ดูขายคนขายเกาลัดครับยังรออ่ะ <laughs> รอมากอ่ะ ข้างๆนี้ก็จะเขากำลังทำงานอยู่นะครับคือเขาทำงานกันตั้งแต่เช้านะครับคือเขา ทำงานเก่งมากอ่ะผมเห็นทำงานตั้งแต่เช้าอ่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่เลิกครับ 5 โมงเย็นแล้ว โอ้หนาวมากเลย เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือพรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับบ้านไปเรื่อยๆครับ
พี่ชอบหมูหันตัวนี้มากเลย
เหมือนได้ท่องเที่ยวไปในตัวแหละ
หาได้
อันนี้หมูปลอมอ่ะนะที่เราเดินผ่านมาเมื่อวานครับนี่ เห็นได้หมอก ย่างอะไรวะเนี่ย โหควันขโมงเลยครับ <laughs> นี่เขาก็จะออกมาปิ้งย่างกัน ท่ามกลางบรรยากาศนี่อะไรเนี่ย โอ้ ก้อย มีกับข้าวอยู่อะ มีอะไรบ้าง ก็อยากจะลองอะไรไหม
อยากลองอันนี้
โอเค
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 พี่แมวอะไรพี่แมว มี fish
ก้อยสั่งอะไรอันนั้นคืออะไรปลาเหรอ
ปลา
อ๋อ
and chicken duck chicken โอเคอันนี้ no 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 อ๋อ
นี่
pork หมู
ไม่มีหมาใช่ไหมไม่มี
No พอโอเค
โอเค thank you เบียร์เอาเบียร์ให้ผมขวดหนึ่งครับ เบียร์ยี่ห้ออะไรนะที่พี่ก้อยบอก
มันจะมีไส้งอนกับฮานอย
ไซงอนไซงอน yeah ไซงอนไซงอน คือข้าวที่นี่เขาตักให้เยอะนะ เอาจริงว่าถ้ามา2คนเนี่ย ราคา ข้าวบ้านเราครับจานละ40-50ไม่แพ้กันเลยราคา ถือว่า ราคาสมน้ำสมเนื้อครับ ผมไม่กล้าสั่งน้ำซุป ผมสั่งน้ำซุปไปเมื่อวานเนี่ยโดนคิดตังค์ ซุป ครับซุป
Canh canh.
ซุปน้ำซุปบ่ไหน อ๋อ อันนี้บ่ อ่ะเอาตักให้โอเค
Ok. Ok.
ซุปนี่ฟรีป่ะ ฟรีฟรีหมอบ่เสียตังค์เลยเนี่ย
Ok.
6 105.
เท่าไหร่
ลงทั้งหมดข้างล่าง
น้ำซุปไม่ได้มีอะไรเลย คือเวลาเราจะสั่งกับข้าวเขาพยายามที่จะตักให้เราแบบพยายามที่จะยัดเยียดตักให้เรา แต่คือบางทีเราต้องบอกเขาด้วยว่า no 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 ไม่ไม่อะไรเงี้ย นี่ผมก็สั่ง2อย่างเขาก็พยายามที่จะตักเพิ่มตักเพิ่มเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะเขากลัวเราไม่อิ่ม อาหารก็รสชาติใช้ได้ครับแต่ว่า มันไม่มีความเผ็ดของพริก ถ้าเป็นบ้านเราก็ มีความเผ็ดของพริกพวกเครื่องแกง แต่ที่นี่เขาจะกินจืดครับ กินอาหารรสจืด ก็เดี๋ยวกินข้าวกันต่อเจอกันกับการเดินทางพรุ่งนี้ครับผม ยังเหลือเส้นทางอีก 1,000 กว่ากิโลกว่าจะถึงบ้านนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ ขอแยกกินข้าวกินปลาเจอกันพรุ่งนี้ครับผม มา เช้าวันที่5ของการเดินทางครับ ก็ วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่ท่ารถบัสนะครับที่ข้างๆบ่อน้ำข้างเมือง Sapa ครับก็อากาศเช้านี้ครับที่เมือง Sapa เวลาประมาณ6 โมงเช้าครับก็บรรยากาศตอนนี้ก็คือ หมอกมันลงครับนี่ฮะ ลงเป็นเม็ดๆเลยครับเปียกหมดเลยนะครับ ก็คืออากาศจะไม่เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้อากาศของเขาที่นี่จะ อากาศปลอดโปร่งโล่งนะครับโล่ง
พวกตัวตื่นมาทำงานแล้ว จากเขา
<laughs> คือเช้านี้มืดครับอากาศเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยที่ Sapa นี่ที่ Vietnam ครับ แล้วเมื่อคืนนี้ เมื่อเช้าครับคนงานที่ Vietnam เนี่ยเขาทำงานตั้งแต่6 โมงเช้านะคือเขาทำงานกันเช้ามากนี่ครับ
เราปอเปียก
6 โมงครึ่งนะ 6 โมงครึ่ง อากาศยังเป็นประมาณนี้นะครับ แต่โดยรวมอากาศที่นี่ก็จะอยู่ที่10องศาถึงประมาณ19องศานะครับของเดือนเมษายนนะ ถือว่าอากาศดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถครับ ขากลับ ไม่ยากนะครับ ขากลับไม่ยากเลยบอกเลยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะนั่งรถบัสรถเมล์มาตั้งแต่กรุงเทพมานะครับก็ คือต้องกลับทางเดิมนะ ต้องกลับทางเดิมครับ เดี๋ยวผมซื้อตั๋วรถบัสตรงนี้แล้วก็ผมจะไปลงสถานีหมีดิ่งครับแล้วก็ต่อรถจากหมีดิ่งไป นึกหงำไปสถานีนึกหงำอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าสถานีนึกหงำเขาจะมีที่ขายตั๋วรถ จากฮานอยไปเวียงจันทร์นะครับก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อตั๋วที่นั่นแล้วก็นั่งไปที่เวียงจันทร์อีกทีนึง การเดินทางขากลับนี่ก็ ยังไม่รู้ชะตากรรมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราต้องอยู่บนรถบัสนะครับหลังจากนี้ก็ประมาณ30กว่าชั่วโมงนะครับ ก็คือถ้าฟ้ามันไม่เปิดอย่างนี้ก็คง การ ถ้าฟ้ามันยังมืดอยู่อย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นอุปสรรคของคนขับรถบัสนะครับ คือมันจะมองทางได้แคบมากเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะว่าทางลง Sapa ตรงนี้คือเขา แล้วก็มีเหวลึกนะครับก็ต้องระวัง
ทำงานกันแต่เช้าเลย
ก็ต้องลุ้น โอ้ นี่ครับ
ชาวเขาก็ทำงานแต่เช้าเหมือนกัน
บรรยากาศก็จะมีคนออกกำลังกายด้วยนะ โอ้โห นี่ครับดูด้านหน้าครับ ด้านหน้านี่ผมไม่รู้ว่าหมอกหรือหิมะนะ ผมว่าถ้าเพื่อนๆมาหน้าที่มันมีหิมะตกเนี่ยผมว่า คงจะได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในอีก6 เดือนผมน่าจะมีโอกาสเดี๋ยวมาอีก <laughs> คือชอบบรรยากาศที่นี่ครับดูเลย โอ้โห เป็นไงมีก็สนใจไหมสนใจใช่ไหม
เราจะมาดูหิมะที่นี่กัน
<laughs>
เราไม่ไปเมืองจีนเราจะมาที่นี่ ไปเราถึงบึงน้ำเขียวไปเดินฝั่งบึงน้ำเขียว
คือตอนนี้เราซื้อตั๋วรถ2 โมงเช้าไว้นะครับ2 โมงเช้าก็จะออกจาก Sapa นี้แล้วก็เขาก็จะวิ่งไปสถานีมีดิ่ง
เขาจะเปิดปิดได้
<laughs> โอ้เย็นจริงๆว่ะ สุดยอดเลยว่ะ แปลว่าข้างบนนี้ประเทศจีนต้องหิมะตกแน่เลย มันก็เลยส่งผลมาถึง Sapa ครับ หายใจมันชื้นๆอ่ะ
สังเกตดูเขาจะมีเดินล้วงกระเป๋า ให้มันอุ่น
ใช่
เราไม่ล้วงหรอกเราไม่มีกระเป๋า
เราไม่ล้วงกระเป๋าไม่มีก็ถือว่าทริปนี้เราประสบความสำเร็จนะครับ ในการเดินทางมาที่ Vietnam Sapa ครับ การเดินทาง วันนี้ก็เข้าไปวันที่5แล้วครับของการเดินทางก็ถามว่าประทับใจอะไรใน Vietnam ไหมก็ผมว่ามีหลายๆอย่างครับ ที่เราเคยคิดอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้มาสัมผัสจริงๆที่ Vietnam มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับคือเราอ่านมาจากพันทิปแล้วก็อ่านมาจากตรงนู้นตรงนี้บ้างนะครับ ก็คือ ทุกคนก็จะบอกว่าที่ Vietnam นี่น่ากลัวระวังโดนหลอกโดนอะไรอย่างนี้แต่ว่า จากที่ผมมาสัมผัสดูนะครับคน Vietnam นี่ คือเวลาเราไม่รู้อะไรเขาก็พยายามที่จะบอกทุกอย่างชี้ทุกอย่างนะครับถึงสื่อสารกันไม่รู้เรื่องบ้างก็ตามนะครับ เขาก็พยายามชี้นิ้วชี้มือ นะครับเราก็พยายามที่จะ เข้าใจเขาแต่ก็คือไปถูกนะครับคือเราบอกอยากจะไปตรงนี้เขาก็ชี้ โอเคโอเคตรงนี้เราไปถูกครับ
เขาก็พยายามทำให้เราเข้าใจให้มากที่สุด
ใช่ ถึงแม้เราจะพูดไม่ได้มันไม่จำเป็นว่าเราพูดภาษาไม่ได้เนี่ยเราจะมาเที่ยวไม่ได้ไม่ใช่ครับ คืออยากให้เปิดโอกาสเปิดใจเปิดโลกทัศน์กว้างๆนะครับกับการท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ มันก็จะได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่ง ลุ้นๆ <laughs> คือค่ารถน่ะจากเอาจริงๆจากเวียงจันทร์มาถึงที่ฮานอยแล้วก็ต่อรถจากฮานอยมา Sapa เนี่ย2 คนนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคือหมดแค่ 3,000 บาทนะครับ ต่อ2 คนผมว่าค่าใช้จ่ายมันก็กำลังดีครับ เพราะว่าคือเราไม่ต้องบินมานะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรู้ว่าทำไมผมไม่บินมาก็คือ การบินการนั่งเครื่องมาลงฮานอยนะครับ คือมันก็จะไม่ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างบนข้างถนน วิวบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะไม่ได้สัมผัสตรงนั้นมันจะขาดหายไปนะครับผมก็เลยเลือกเดินทางด้วยรถประจำทางนะครับ จากหนองคาย เวียงจันทร์แล้วก็ฮานอย แล้วก็มาที่ Sapa ครับ ก็ ลุ้นไปนั่งไปก็สนุกดีครับทริปนี้ก็เฮฮาปาจังกี้จังโกะไปนะครับ ก็คือมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าก็คงได้นั่งรถเมล์มาดูหิมะที่ Sapa ครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ นะครับ ทุกกำลังใจที่ทำให้พวกเราได้มายืนอยู่ที่ Sapa แห่งนี้ครับ